รักษาการนายกรัฐมนตรียืนยันหน้าแล้งปีนี้ไม่น่าห่วง ปริมาณน้ำมีมากกว่าปีที่ผ่านมา แต่ขอความร่วมมือหยุดปลูกข้าวนาปรังรอบสอง ส่วนการนำงบกลาง สองหมื่น ล้านบาท จ่ายจำนำข้าว ไม่กระทบต่องบประมาณการแก้ปัญหาเร่งด่วนของประเทศ เจ้าหน้าที่ย้ายนายยืมมินล่า เจ้าหน้าที่รปภบริษัทเอกชน ที่ถูกกาดกปปสทำร้ายและโยนทิ้งแม่น้ำบางปะกง เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม ไปพักที่ห้องพิเศษ โรงพยาบาลตำรวจ ล่าสุดกำลังให้ปากคำตอบพนักงานสอบสวน หก เยาวชนชายตั้งแก๊งฉายา หนูตากแดด มีพฤติกรรมลักทรัพย์ตอนกลางวัน ตระเวนหารถจักรยานยนต์เป้าหมาย และใช้กุญแจผีขโมยรถไปขาย แลกยาบ้า หนึ่งคัน แลกได้ สิบ เม็ด ตำรวจรวบได้ยกแก๊ง รถของกลางอีก แปด คัน
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี